สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบเอ็ด นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับกับแนวทางลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ vip นะครับ ครับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วนะครับมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกแนวทางนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับก็เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ครับเรามาดูผลกาชาดนะครับลาวกาชาดก็ผลออก หกห้าสี่สามหนึ่ง นะครับ หกห้าสี่ สามหนึ่ง ก็ถือว่าชุดวินลาวกาชาดเข้าหมดเนาะวันนี้นะครับ หก ห้าสี่นะครับ ก็สามหนึ่ง ครับสำหรับแนวทางลาวกาชาดนะครับส่วนตัวเจาะอ๋อตัวเจาะก็ไม่ได้เข้าตัวที่ผมเน้นให้เนาะนะครับ ใครนำห้าไปวิ่งไปรูดก็ถือว่าเข้านะครับนี่คือตัวเน้นเลขเด่นส่วนตัวเจาะนะตัวเจาะผมเน้นไม่เข้าเนาะมันออกห้าสี่ ตัวนี้นะครับห้าสี่ ถือว่าเข้านะครับ ครับเรามาดู ดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ก็ ดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ผมก็จับไม่หมดนะครับผมเลือกจับเฉพาะแปดศูนย์เห็นไหมครับผมเน้นให้ที่ศูนย์ ผลมันออกนะครับ ออก สองหนึ่งสามสี่ศูนย์นะ แบบสองหนึ่งสามสี่ศูนย์เห็นไหมครับ ซึ่งผมเน้นให้ที่เลขศูนย์นะครับผมไปจับที่ศูนย์แปดไม่มานะครับเราไปจับแปดสี่เนาะไม่ได้จับศูนย์ถ้าจับไล่ก็จะเป็นศูนย์แปด ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์หก นะครับถ้าจับ ศูนย์แปด ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก มันก็เข้านะครับชุดวินเข้าศูนย์สี่ นะครับชุดวินเข้าศูนย์สี่ ส่วนตัวเจาะผมไปเจาะพลาดเนาะนะครับเจาะพลาดไปนะครับ ผมไปเจาะเอาตัวประกบนะครับ คือแปดสี่ แปดห้าเลย แล้วก็ เลขเด่นด้วยกันแล้วกันเก้าเก้าเลขเบิ้ลนะครับก็ถือว่า ตัวที่ผมเจาะไม่เข้านะครับแต่ชุดวินมันเข้านะครับศูนย์กับสี่นะครับตัวเน้นผมก็เข้านะครับวิ่งรูดนะครับสิบศูนย์ ก็น่าเสียดายเนาะนะครับสำหรับดาวโจนส์ผมไม่ได้เจาะนะครับ แต่ว่าใครวิ่งรูดนะครับเอ้ยใคร เอาไปวินนะครับเก้าสี่ศูนย์นะครับใครวิ่งรูดก็เข้าที่ศูนย์ตัวเน้นนะครับ ครับส่วนวันนี้นะครับเรามาดู จุดพิเศษจุดบินจุดพิเศษนะครับระหว่างเลขเด่นนะครับทั้งสองแนวทางกาชาดกับดาวโจนส์เนาะ ก็มาอย่างละอย่างมันมานะห้ากับหกนะครับแต่ว่ามันไปอยู่ด้านหน้า นะครับส่วนตัวนี้นะครับก็มาแค่เลขศูนย์ตัวเดียว เพราะว่าผมติดศูนย์แปดนะครับมันไม่ได้เข้าเข้าศูนย์สี่ มันไม่มีเลขสี่ ครับแนวทางนะครับก็ถือว่าเข้าวิ่งรูดแล้วก็เจาะนะครับชุดวินลาวกาชาดเข้าทั้งสองเนาะส่วนดาวโจนส์ก็เข้า เข้าล่างอย่างเดียวนะครับ ครับก็มาตามกันต่อสำหรับแนวทางนะครับในวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ด เดือนสิบเอ็ดนะครับสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับสองแนวทางเหมือนเดิมนะครับ เป็นลาวกาชาด นะครับแล้วก็ ดาวโจนส์ vip นะครับดาวโจนส์ vip นะครับออกเวลาเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนสามสิบนาทีนะครับ ก็เป็นของวันใหม่เนาะเป็นของวันที่ยี่สิบแปดนะครับเข้าวันใหม่นะครับเวลาเที่ยงคืน นะครับเรามาดูกาชาดกันนะครับ กาชาด วันนี้ได้เลขนะครับ แปดสี่ นะครับ ชุดวินนะครับแปดสี่ ห้าหกเก้าศูนย์ ชุดวินนะครับแปดสี่ห้าหกเก้าศูนย์ส่วนเลขเด่น เลขเด่นได้แปดกับสี่นะครับ เลขเด่นแปดกับสี่เรามาจับกันเจาะกันนะครับ ชุดแรกเจาะที่เลขแปดนะครับผมเจาะที่ แปดสี่ แปดห้า แล้วก็แปดหกนะครับ แปดสี่ แปดห้า แปดหก ส่วนเลขสี่นะครับ สี่หก สี่เก้า แล้วก็สี่ศูนย์ สี่หก สี่เก้า สี่ศูนย์ นะครับหรือว่าท่านจะวินเอาเลยก็ได้นะครับสำหรับแนวทางลาวกาชาดนะครับชุดวิน ได้หกตัวนะครับ วันนี้ ผมเน้นที่เลข เลขสี่นะครับสำหรับกาชาด ท่านที่ชอบเลขแปดก็จับที่เลขแปดนะครับก็ไล่เลยนะครับ แปดห้า แปดหก แปดเก้า แปดศูนย์นะครับ แล้วก็ติดเลขเด่นมาด้วยกันด้วยก็แปดสี่นะครับรวมแล้วก็จะได้ห้าชุดนะครับถ้าท่านเล่นเลขแปด ส่วนท่านเล่นสี่เลขสี่นะครับก็จะเป็นสี่ห้า สี่หก สี่เก้า สี่ศูนย์นะครับก็รวมด้วย เลขเด่นอีกตัวเหมือนกันนะครับก็จะเป็นแปดสี่ขาดไม่ได้นะครับเลขเด่นมาด้วยกันนะครับระวังด้วยนะครับ เน้นที่เลขสี่ก็มีอยู่สามชุด สี่หก สี่เก้า แล้วก็สี่ศูนย์ นะครับ สี่หก สี่เก้า สี่ศูนย์ สามตัวผมจับให้ สองชุดนะครับจับที่ สาม สี่หก แล้วก็สาม สี่เก้า สองชุดนะครับ ครับใครที่รับไอ้ ยังไม่จบเลยผมจะรับแนวทางไปแล้ว <laughs> ไปกันต่อที่ ดาวโจนส์ vip ครับก็ขอโทษสมาชิกด้วย ปล่อยแนวทางยังไม่หมดเลยให้รับแนวทางแล้ว ดาวโจนส์ vip นะครับ เรามาดูชุดบิน ศูนย์หนึ่งนะครับหนึ่งศูนย์ขอไป หนึ่งศูนย์ สองสี่ หนึ่งศูนย์ สองสี่ ห้าหกนะครับ เลขเด่น หนึ่งกับศูนย์นะครับเลขเด่น ตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นให้ที่เลขหนึ่งนะครับ ถ้าท่านไม่ชอบตัวที่ผมจับนะครับก็จับเองเลยนะครับในชุดวินนะครับบางทีผมอาจจะเจาะไม่เข้าก็ได้นะครับเพราะว่า บางทีผมยึดแค่เลขเด่นนะครับตัวประกบผมไม่ได้จับนะครับ เรามาดูตัวเจาะนะครับ เจาะให้ที่ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก นะครับส่วนเลขศูนย์ ก็เหมือนกันนะครับศูนย์สี่ ศูนย์ห้า แล้วก็ศูนย์หก สามตัวผมจับที่ หกหนึ่งสี่ แล้วก็ศูนย์สี่หนึ่งนะครับ สำหรับดาวโจนส์นะครับ ตัวที่เน้นให้หนึ่งก็มีหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก กับหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกกับสามตัวก็ตามนี้เลยนะครับ กับเรามาดู จุดบินพิเศษ กับจุดบินจุดพิเศษนะครับระหว่างเลขเด่นนะครับทั้งสองแนวทางกาชาดกับดาวโจนส์นะครับมันชอบสลับกันมาหรือว่าบางทีมันก็มาด้วยกันนะครับผมก็เลยจัดชุดบินพิเศษให้เผื่อสมาชิกต้องการนำไปใช้นะครับ เลขเด่นกาชาดนะครับแปดสี่ ส่วน ดาวโจนส์หนึ่งศูนย์ นะครับหนึ่งศูนย์ก็จะได้สี่ตัวนี้นะครับ นี้ผมขอเพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมชุดหนึ่ง ก็น่าจะเป็นเลขเก้านะครับ น่าจะเป็นเลขเก้า เพราะเลขเก้าเป็นกำลังวันอยู่เนาะ สำหรับแนวทางของผมนะครับ ส่วน แนวทางของท่านอื่นไม่รู้นะครับ แต่ว่ากำลังวันของผมเป็นเลขเก้า จริง มันออกวันพุธนะครับกาชาดออกวันพุธมันก็กำลังวันมันก็เป็นเลขสี่ มันก็มีอยู่แล้วนะครับ ส่วนดาวโจนส์ของวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ยี่สิบแปดเนาะ มันเป็นเลขหนึ่งนะครับเลขกำลังวันของเขานะครับ แต่ว่ามันตรงกับวันพฤหัส ระวังห้า ห้าหนึ่งเนี่ยห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งห้าเจ็ดเหรอผมไม่มีเจ็ดเนาะ นะครับครับก็ได้แค่นี้เนาะก็พูดไปเรื่อยนะครับสำหรับแนวทางยิ่งพูดเลขยิ่งงอก <laughs> พูดเยอะเลขก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะเอาเท่านี้นะครับ ครับใครที่รับแนวทางนะครับก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบเอ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับกับแนวทางลาวกาชาดนะครับส่วนดาวโจนส์นะครับเที่ยงคืน สามสิบ นาทีนะครับของวันใหม่คือวันที่ ยี่สิบแปด นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีหยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ